สวัสดีครับเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราพาเพื่อนๆ FC มาอยู่ที่ชุมชนบ้านโบราณบ้านแกใหญ่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ บ้านแกใหญ่เป็นชุมชนโบราณ เป็นเมืองหน้าด่านของเมืองศรีพระไทยสมันนะคะ ซึ่งมีอยู่ 4 หมู่บ้านก็คือ หมู่บ้านแกใหญ่ หมู่บ้านแสลงพันธ์หมู่บ้านชุมชนบ้านสลักใดและชุมชนบ้านพระพืช ยังคงมีหลักฐาน ทางด้านโบราณคดี ไว้ให้พวกเราได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะคะหลักฐานทุกอย่างโดยกรมศิลปากรได้บันทึกเก็บรักษาไว้ เพื่อให้พวกเรา ได้ชมกัน เดี๋ยวเราจะมาชมบันทึกของกรมศิลปากรและคลองโบราณบ้านแกใหญ่กันนะคะ เมืองโบราณ บ้านแกใหญ่ ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ พระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุศิลปะ วัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พ.ศ. 2504 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับ ที่ 2 พ.ศ. 2535 มาตรา 10 ห้ามมิให้ผู้ใด ซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือถอนต่อเติมทำลาย เคลื่อนย้ายโบราณสถานหรือส่วนต่างๆของโบราณสถานหรือ ขุด ค้นสิ่งต่างๆหรือปลูกบ้านบริเวณ อาคารภายในบริเวณโบราณสถานเว้นแต่การกระทำตามคำสั่งของอธิบดี หรือได้อนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีและถ้าหนังสืออนุญาตนั้นกำหนด เงื่อนไขไว้ประกาศใดก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข นั้นด้วยมาตรา 32 ผู้ใดบุกรุก โบราณสถานหรือทำให้เสียหายทำลาย ทำให้เสื่อม ค่าหรือทำให้ ได้ประโยชน์ซึ่งโบราณ สถาน ต้องระวังให้จำคุกไม่เกิน 7 ปีหรือปรับ ไม่เกิน 700,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะคะอันนี้ก็จะเป็น หมายของสำนักศิลปากร 12 นครราชสีมานะคะ อันนี้ก็เป็นของป้ายกรมศิลปากรนะคะของเมืองโบราณบ้านแกใหญ่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ เมืองโบราณบ้านแกใหญ่ ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เคยเป็นเมืองหน้าด่านของเมืองศรีพระไทยสมันนะคะ ซึ่งเมืองโบราณ เมืองหน้าด่านก็จะมีเมืองสลักใด เมืองแกใหญ่นะคะแกใหญ่ แล้วก็ ชุมชนบ้านแสลงพันธ์ ชุมชนบ้านพระพืชนะคะ ก็จะปรากฏหลักฐานไว้ใน ศิลาจารึกไว้นะคะเพื่อนๆ FC อันนี้ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ คูกำแพงเมือง บ้านแกใหญ่นะคะ เมื่อสักครู่เราก็ ขับรถเลาะมานะคะส่วนหนึ่ง ให้เห็นแล้วนะคะ ลักษณะคูเมืองก็จะเป็น คันน้ำอยู่ด้านนอกแล้วก็คูน้ำอยู่ด้านในแล้วก็คูชั้นใน นะคะ อันที่เรามองไปนั่นก็จะเป็นคูชั้นในนะคะ อันนี้ก็เป็นคลอง นะคะ คลองนี้ยาวไปจนถึง ทิศตะวันตกเลยนะคะ นู่นก็จะไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ถ่ายรูปฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เราจะนั่งรถนะคะเรานั่งอยู่ซาเล้งนะคะวันนี้ก็ คุณชาดอนเป็นคนขับนะคะเราก็จะเป็นคนถ่ายเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ
ฝั่งนี้ด้านนอกฝั่งนี้ด้านใน
ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกที่เราอยู่นี่ก็คือด้านนอก กำแพงด้านในก็จะอยู่ฝั่งในนะคะ อันนี้เราเรียบกำแพงด้านนอกคูกำแพงด้านนอกนะคะ บ้านแกใหญ่ก็จะทำ เป็นเมืองหน้าด่าน ที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนก็เคยพูดไปในคลิปแล้วนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะตรงนี้นะคะ ยาวมากนะคะคูเมืองไม่ใช่น้อยนะคะยาว โอ้ยาวเนาะ เดี๋ยวเราจะหามุมถ่ายฝั่งโน้นนะคะที ก็จะได้เห็นคลองนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะนาดอน ค่ะเพื่อนๆ FC ตอนนี้เราก็อยู่ในคลองโบราณนะคะ กำแพงเมืองโบราณชั้นนอกชั้นในของบ้านแกใหญ่ ตำบลแกใหญ่อำเภอเมือง สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะก็เป็นของกรมศิลปากรนะคะ ห้าม ขุดลอกแล้วก็เคลื่อนย้ายสิ่งของนะคะ บริเวณ โบราณสถานนะคะนี่ก็เป็นโบราณสถานของบ้านแกใหญ่นะคะก็จะอยู่ อันนี้นะคะเป็นคลองนะคะ เราถ่ายมาให้เห็นนิดนึงนะคะเพื่อนๆสี่แล้วเราจะพาอ้อมบ้านแกใหญ่เลยว่า ชัยภูมิบ้านแกใหญ่นี้เป็นยังไงนะคะก็จะเป็นเนินสูง เนินสูงไป ลงมาต่ำนะคะเป็นเหมือนกับ คูนดินขึ้นสูงเลยนะคะสี่อันนี้ก็จะเป็น เพน้ำยาวๆมาไกลนะคะประมาณ 1,500 เมตรหรือเปล่านะคะประมาณนั้นนะคะโดยประมาณนะคะก็จะ กิโลกว่าๆเลยนะคะคลองน้ำนี้ก็จะเหลือเป็นกิโลกว่าๆเลย นะคะ อันนี้ก็เราก็จะไปหมู่ 12ใช่ไหม อันนี้หมู่ไหนคะ หมู่ 12เนาะ นี่ค่ะเพื่อนไม่ต้องเข้าในแล้วเราถ่ายให้กลาง เดี๋ยววนไปค่อยมาเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคูเมือง เขต หมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัยภูมินะคะ จ้า ชุมชน ค่ะเป็นไรเราถ่ายเอาด้านใน ของหมู่บ้านนะคะเพื่อน ลักษณะบ้านใหญ่ๆก็จะเป็นสูงเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะคะพี่ก็จะเป็นเนินแบบนี้ค่อยสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเหมือนคล้อยต่ำลงนะคะนี่ตามลำดับก็จะเป็นคลื่นนะคะที่อยู่ นะคะ สูงแล้วก็ต่ำนะคะเป็นบ้าน ที่อยู่เป็นเนินนะคะจุดทุกจุดเป็นของโบราณสถานตรงนี้หมู่2หมู่12นะคะ อ๋อเป็นไรไม่เป็นไร อันนี้จะเหมือนเขตกำแพงนะคะจะสูงนะคะตรงนี้ โอ้นะคะ ลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขับอ้อมไปเลยเราจะออกไปวัดเลยนะสิ บ้านแกใหญ่เขาจะมีอาชีพทำนาค้าขาย เกษตรกรรมนะคะเพื่อนเลี้ยงควายเลี้ยงวัว นะคะ ทำนาค้าขาย หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ที่จะทำที่สุดก็คือทอผ้าไหมนะคะอันนี้ของบ้านคุณชาดอนเข้าไปทางนี้นะคะ ก็จะทอผ้าไหมนะคะ ทำกระเป๋า ก็จะมีโอท็อปทอผ้าไหมทำกระเป๋า ข้างหน้าเราก็จะเป็นวัดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าตรงเนินโบราณก่อนเลยนะคะแล้วค่อยเข้าวัด ไปสรุปที่ไหโบราณนะคะ
เราจะเข้าฝั่งนี้หรือเข้าฝั่งนี้
เข้าทางนี้ค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวาไป จุด โบราณสถาน พี่แหลมสวัสดีครับ <laughs> คนเลี้ยงช้างนะคะเมื่อกี้
เข้านี้เนาะ
ค่ะ แล้วตรงนี้ไหมมันจะมีที่ถ่ายรูปได้ จะได้ไม่ย้อนแสง ขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นกำลังขึ้นไปบนเนินนะคะ เราจะถ่ายนะคะ อันนี้ก็คือเนินโบราณนะคะเนินโบราณที่เคยเป็น อุโบสถนะคะ ขึ้นลำบากมากเลยนะที่ สูงมากเลยไปตรงร่มเลยค่ะคุณกระดอน จะได้มองเห็น อันนี้ที่ทำการ ประปาหมู่บ้าน โอเคนะคะ
ประปาหมู่10
ประปาหมู่ 10
ก็ที่ทำการ กองทุนหมู่10แต่ตรงนี้ไอ้ที่ โบสถ์เก่า
อันนี้โบสถ์เก่าใช่ไหม
กับโบสถ์เก่า
อันนี้โบสถ์เก่า
เราจะย้ายลงไป
ย้ายลงไปนู่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เก่านะคะ ก็จะเหมือนอันนั้นศาลประกรรมใช่ไหมหรือศาลตายาย ตรงที่เราเห็นนะ
ศาลตายาย
ศาลตายายนะคะเพื่อนจุดนี้เนินฝั่งนี้จะสูงมากนะจีก็
จุดนี้แหละสูงสุด
สูงสุดคือตรงนี้นะคะจุดตรงนี้คือใจกลางเลยนะคะใจกลางหมู่บ้านที่สูงสุดแต่ก่อนก็จะเคยเป็นวัดเนาะก็ย้ายลงไปอยู่ข้างล่างเนาะ นี่นะคะ เราให้ชม นี่ เนินดินบ้านแกใหญ่นะคะ ข้างล่างเราก็คือ ศาลานะคะที่เรามาถ่ายทำวันนั้นนะคะ นี่ก็คือเราขับรถ อ้อมบ้านแกใหญ่นะคะ ทั้ง3หมู่เนาะ ก็จะมีหมู่ 1 หมู่ 10หมู่12ค่ะ
หมู่ 1 2หมู่ 10
นี่นะคะ วันนี้ก็ได้โชเฟอร์นะคะคุณชาดอนพามาเยี่ยมชมบ้านโบราณนะคะบ้านแกใหญ่ ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองสุรินทร์ อันนี้เดี๋ยวเรา จะไปชม สิ่งโบราณที่สุดในหมู่บ้านนะคะที่ให้เราได้รู้ว่าบ้านแกใหญ่ มายาวนานขนาดไหนนะคะสรุปนะคะบ้านแกใหญ่ก็เป็นเมืองหน้าด่านนะคะเมืองหน้าด่านของเมืองศรีพระไทยสมันเมืองหน้าด่านของศรีพระไทยสมันก็จะมี เมือง มีหมู่บ้านสลักใดบ้านแสลงพันธ์บ้านแกใหญ่บ้านพระพืชนะคะ ก็ใน ยุคนั้นก็จะเป็นยุคของสำริดนะคะเป็นกลุ่มสำริดนะคะก็จะมีพวกไหกระดูกโบราณนะคะที่เก็บไว้ส่วนหนึ่งอยู่ม.ราชภัฏสุรินทร์ส่วนหนึ่งแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปชม ต่อเป็นคลิปที่ 2นะคะ
ที่ยังอยู่ในวัดนะคะ
อย่าลืม
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เราก็เคย ถ่ายให้ชมอยู่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ชมต่อ EP ที่2นะคะ
นะคะ